สวัสดีครับวันนี้มาพบกับฟิสิกส์วันละข้อแล้วนะครับวันนี้เนี่ยพี่ก็ไปเจอโจทย์ข้อน่าสนใจเป็นเรื่องเกี่ยวกับคลื่นเรื่องคลื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่น้องๆหลายๆคนเนี่ยนะครับบอกว่าทำกันได้ค่อนข้างดีแต่ว่าหลายๆคนก็ชอบบอกว่าทำได้ไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าโจทย์ที่พี่เอามาจะมีวิธีการมองอย่างไรนะครับอ่ะเรามาเริ่มอ่านโจทย์กันก่อนแล้วกันเนาะเขาบอกว่าที่จุดหนึ่งบนคลื่นพบว่าเมื่อเวลา t เท่ากับ6วินาทีเนี่ยเฟสของคลื่นที่จุดนั้นมีค่าเป็น200องศาหลังจากนั้นพบว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะครับก็คือ t กลายเป็น8วินาทีเนี่ยเฟสของคลื่นณจุดนั้นเนี่ยเป็น380องศาถ้าคลื่นขบวนนี้เนี่ยมีความเร็วอยู่ที่15เซนติเมตรต่อวินาทีจงหาความยาวคลื่นของคลื่นข้างต้นนะครับอ่านโจทย์มาแบบนี้น้องๆหลายคนก็จะไปไม่ถูกว่าวิธีการเริ่มจะเริ่มยังไงนะครับก่อนที่จะทำโจทย์ข้อนี้เนี่ยพี่จะต้องอธิบายอะไรบางอย่างให้น้องฟังก่อนดูดีแล้วกันนะครับเราจะได้ว่าน้องหลายๆคนมีความเข้าใจที่ผิดมากเกี่ยวกับเรื่องคลื่นครับเอาง่ายๆเลยพี่ยกตัวอย่างสมมติพี่มองคลื่นลูกหนึ่งแบบนี้ นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นคลื่นลูกหนึ่งเนาะ อันนี้ก็คือเป็นแนวกลางของตัวคลื่นแล้วกันนะครับหลายๆคนเนี่ยจะชอบมองคลื่นในลักษณะของการที่คลื่นเคลื่อนที่แบบนี้ปึ๊บตามเส้นสีแดงๆอันนี้ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าลักษณะของภาพที่เรามองเห็นนะครับมันจะเป็นภาพของของสองอย่างผสมกันเพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามองคลื่นนะครับเราจะได้ว่าคลื่นเนี่ยมันจะมีของสองอย่างกำลังเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกันอยู่อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวของคลื่นเองนะครับซึ่งจริงคลื่นเนี่ยถ้าเกิดจะให้พูดอีกนัยหนึ่งก็คือมันคือพลังงานที่กำลังเคลื่อนที่ไป กับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวอนุภาคซึ่งคลื่นเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบถูกไหมครับเช่นคลื่นน้ำคลื่นเส้นเชือกเนี่ยก็คือจะได้ว่าถ้าคลื่นน้ำก็คือน้ำเป็นอนุภาคที่เคลื่อนที่ด้วยแล้วก็ตัวเส้นเชือกก็คือเส้นเชือกเป็นอนุภาคหรือเป็นตัวกลางในการเคลื่อนที่นะครับซึ่งถ้าเกิดเราจะมองคลื่นเนี่ยเอาง่ายๆเลยครับสมมติพี่บอกว่าพี่จะมองคลื่นเคลื่อนที่จากจุดนี้ไปจุดนี้ถูกไหมครับอย่างที่พี่บอกตอนแรกน้องหลายๆคนก็จะเข้าใจว่าคลื่นจะเคลื่อนที่แบบนี้ปึ๊บ ซึ่งจริงไม่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาคลื่นเคลื่อนที่ครับมันจะเคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้นจุดนี้วิ่งตรงๆแบบนี้เลยครับมายังจุดนี้ ตามที่ทันใช่ไหมครับซึ่งเราจะได้ว่าพอเราเข้าใจเรื่องคลื่นมากขึ้นแล้วเนี่ยเราก็เลยจะได้ว่ามันจะมีของ3อย่างซึ่งมีความสัมพันธ์กันซึ่งน้องต้องเข้าใจให้ได้ก่อนว่าของ3อย่างนี้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงตามที่ทันนะครับอย่างแรกเลยขอทวนอีกรอบนึงเนาะก็จะได้ว่าถ้าเกิดสมมติเรามองคลื่นอันนี้เป็นจุดเริ่มต้น นะครับ และอันนี้เป็นจุดจบ เราจะได้ว่าเวลามันเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะวิ่งตรงๆแบบนี้เลยนะครับก็คือเรามองเหมือนเรื่องการเคลื่อนที่ธรรมดาได้เลยแบบไม่มีความเร่งได้เลยตัวต่อมาก็คือพี่จะได้ว่า เราจะมีความสัมพันธ์นะครับระหว่างปริมาณทั้งหมด3ปริมาณด้วยกันซึ่งน้องต้องเข้าใจมันให้ได้ก่อนนะครับตัวแรกเลยก็คือระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่ครับเห็นไหมครับระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่ โอเคไหมครับตัวที่2เลยก็คือเรื่องของเวลาถูกไหมครับเมื่อคลื่นเคลื่อนที่ไปมันก็สามารถจับเวลาได้ถูกไหมครับว่าเมื่อเวลาผ่านไปเท่าไหร่มันจะเคลื่อนที่ไปแล้วเท่าไหร่ถูกปะและสุดท้ายเป็นตัวใหม่นะครับที่เพิ่งขึ้นมาในเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกก็คือเรื่องของเฟส หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแล้วนะครับแต่หลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับมันขอพูดสั้นๆเลยแล้วกันนะครับเราจะได้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามองตัวคลื่นตามรูปนี้เลยครับเราจะได้ว่าแต่ละจุดเนี่ยมันจะมีการกำหนดว่าแต่ละจุดเนี่ยมันจะมีเฟสเป็นเท่าไหร่ซึ่งจริงๆแล้วการกำหนดเฟสนะครับมันก็คือการเหมือนกับบอกตำแหน่งของคลื่นว่าคลื่นของเราอยู่ตรงไหนแล้วโดยใช้มุมของวงกลมครับมาเป็นตัวอธิบายเราจะได้เข้าใจกันมากขึ้นเช่นที่บอกว่าเฟสมีค่าเท่ากับ90องศาเราก็จะเข้าใจทันทีว่าตรงตำแหน่งไหนที่เราโฟกัสกันอยู่นั่นเองนะครับซึ่งจะได้ว่าตำแหน่งที่จุดเริ่มต้นในรูปนี้นะครับเฉพาะในรูปนี้เนาะแต่จริงๆมันสามารถเอาไป apply กับรูปอื่นได้นะครับแต่ให้ดูรูปนี้เป็นหลักนะครับตรงนี้จะเรียกว่า0องศาโอเคไหมตรงนี้จะเรียกว่า90องศาคือที่ยอดคลื่นตรงนี้นะครับตรงนี้จะเรียกว่า180องศาซึ่งอย่าสับสนระหว่าง0กับ180นะครับถ้าเป็น0มันจะเป็นลักษณะทิศทางขึ้นนะครับก็คือทิศทางของอนุภาคจะเป็นทิศทางขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็น180มันจะเป็นทิศทางลงแบบนี้นะครับตำแหน่งนี้คือ270แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายที่จุดจบคือ360หรือเราจะเรียกว่ากลับมาอยู่ที่0องศาอีกรอบนึงก็ได้เพราะถ้าเกิดน้องมองดีๆก็คือจะกลับมาทับจุดเดิมเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ ซึ่งเราจะได้ว่าต่อนะเราจะได้ว่าความสัมพันธ์ของ3ปริมาณนี้เนี่ยก็คือตัวระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่ได้เวลาที่คลื่นเคลื่อนที่ได้แล้วก็ค่าของเฟสของคลื่นที่มันเปลี่ยนแปลงไปคำว่าเปลี่ยนแปลงไปยกตัวอย่างเช่นสมมติเคลื่อนที่จากนี่มายังจุดนี้ก็คือจะได้ว่าเปลี่ยนแปลงจาก0ไปที่360องศาก็จะได้ว่าเปลี่ยนแปลงไปอยู่ที่360องศานั่นเองโอเคไหมครับเราจะได้ว่า3ตัวนี้มันจะมีความสัมพันธ์กันซึ่งน้องต้องจำให้ได้ครับเราจะได้ว่าฟังที่ดีนะถ้าคลื่นเคลื่อนที่เป็นระยะทางดีนะครับระยะทางเท่ากับความยาวคลื่น โอเคไหมเราจะได้ว่าเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่อะครับมันจะมีค่าเท่ากับ1คาบ แล้วตัวสุดท้ายก็คือเฟสของคลื่นนะครับจะมีค่าเปลี่ยนแปลงไป360องศา อันนี้คือจุดสำคัญมากๆที่น้องควรจะเข้าใจก่อนที่เราจะมาทำข้อนี้กันนะครับก็คือเราจะได้ว่าถ้าระยะทางของคลื่นเนี่ยที่เคลื่อนที่มันมีค่าเท่ากับ1ความยาวคลื่นนะครับมันจะใช้เวลาเท่ากับ1คาบและสุดท้ายเลยก็คือเฟสของมันเนี่ยครับของตัวคลื่นตัวเดียวกันเนี่ยจะเปลี่ยนไปเท่ากับ360องศาซึ่งเราสามารถเอา3ปริมาณนี้ครับมาเชื่อมโยงกันได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าพี่รู้ว่ามีเฟสเปลี่ยนไปเท่านี้และพี่จะเทียบไปหาเวลาที่มันใช้ในการเคลื่อนที่เราจะได้ว่าเราสามารถเทียบเป็นไตรยางได้เลยพี่ดันใช่ไหมครับ โอเคดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะมาโฟกัสที่สิ่งที่โจทย์ให้มาถูกไหมครับเพราะโจทย์ให้มาเนี่ยคือโจทย์บอกเวลามาแล้วโจทย์ก็บอกเฟสที่เปลี่ยนแปลงไปมาถูกไหมครับอ่ะงั้นคราวนี้เรามาดูกันนะครับเดี๋ยวพี่จะเทียบเป็นไตรยางให้ดูเพราะสุดท้ายมันต้องจบที่การเทียบเป็นไตรยางนะครับโอเคป่ะวิธีนี้พี่ว่าดีที่สุดแหละดีกว่าน้องไปจำสูตรว่ามันมีความสัมพันธ์ยังไงซึ่งมันก็มีสูตรลัดเนาะว่าความสัมพันธ์ระหว่างระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ ความสัมพันธ์ระหว่างเวลาที่คลื่นใช้ในการเคลื่อนที่และสุดท้ายก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเฟสที่เปลี่ยนแปลงไปของ2ตำแหน่งเนี่ยมันมีสูตรลัดยังไงนะครับแต่พี่เทียบเป็นไตรยางตรงๆให้ดูแล้วกันนะครับเริ่มต้นเลยก็คือเขาบอกมาว่าที่เวลา6วินาที สิ่งสำคัญน้องอย่าพลาดนะคือน้องอย่าคิดว่าตัวนี้หรือตัวนี้เป็นคาบคือน้องหลายๆคนนะครับพอน้องเห็นปุ๊บว่า t เท่ากับ6วินาทีหรือ t เท่ากับ8วินาทีเนี่ยเราก็จะเหมือนตีความไปเองเลยว่าเฮ้ยอันนี้คือคาบนะหรือเราเห็นแบบนี้ครับว่าเฮ้ย200องศาเราก็จะตีความไปเป็น1เฟสเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างสิ่งสำคัญเลยก็คือเราต้องมองว่าจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่ระยะทางที่เคลื่อนที่ได้เท่าไหร่แล้วก็เฟสเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เห็นไหมครับเราจะได้ว่าอะไรเราจะได้ว่าค่าของเฟสนะครับ ก็คือเฟสหนึ่งมันมีค่าเท่ากับ200องศา ถูกไหมครับ และก็อีกช่วงเวลาหนึ่งที่เราโฟกัสเนาะก็จะได้ว่าคือ8วินาทีถูกไหมครับเราจะได้ว่าเฟสตอนที่มันมีเวลาผ่านไปเท่ากับ8วินาทีเนี่ยมีค่าเป็น380องศา สิ่งที่เราจะโฟกัสคือเราจะดูถูกไหมครับว่าเวลาที่ใช้ไปอ่ะใช้ไปเท่าไหร่และเฟสเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่โอเคไหมครับก็จะได้ว่าอะไรครับก็จะได้ว่า at delta t ของเราจะมีค่าเท่ากับ8ลบ6คือ2วินาทีถูกไหมครับและเราก็จะได้ว่า delta phase ของเราก็คือเฟสที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมีค่าเท่ากับ380ลบด้วย200องศาซึ่งก็คือจะเหลือ180องศานั่นเองโอเคไหมครับ พอถึงตรงนี้แล้วพี่ขอย้อนกลับไปอ่านโจทย์นิดนึงนะครับว่าโจทย์เขาต้องการอะไรนะครับสิ่งที่โจทย์ต้องการคืออยากหาความยาวคลื่นถูกปะน้องดูบรรทัดสุดท้ายดีๆนะครับบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเขาบอกความเร็วมาและเขาอยากหาความยาวคลื่นถูกป่ะนั้นมันชัดเจนอยู่แล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับความยาวคลื่นมันก็ต้องสัมพันธ์กันด้วยสูตรที่ง่ายที่สุดของเรื่องคลื่นถูกไหมครับก็คือ v เท่า f lambda ถูกไหม ขอเขียนตรงนี้ นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เรารู้ครับก็คือเราอะรู้ค่าของความเร็วเรียบร้อยแล้วโจทย์ให้มาแล้วว่าความเร็วมีค่าเป็น15เมตรต่อวินาทีถูกไหมครับและเขาอยากหาความยาวคลื่นถูกป่ะดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราหาความถี่ได้ทุกอย่างจบถูกป่ะ ซึ่งจะได้ว่า ถ้าเราอยากจะหาความถี่ครับเราก็ต้องนึกถึงปริมาณอีกปริมาณหนึ่งที่มันมีความสัมพันธ์กับความถี่แบบใกล้เคียงใกล้ชิดกันที่สุดเลยก็คือคาบนั่นเองถูกปะซึ่งเราจะได้ว่าโอเคเราสามารถเอาสิ่งนี้ครับที่พี่พูดไปตอนเริ่มต้นเนี่ยเอามาหาค่าของคาบได้ว่าคาบจะมีค่าเป็นเท่าไหร่คือข้อนี้ครับมันไม่ยากแต่เราต้องเชื่อมโยงกันให้ได้ว่าสิ่งที่เขาถามกับสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไงเอาง่ายๆเลยก็คือสิ่งที่เขาให้มาครับเขาพยายามจะบอกเราว่าคาบมีค่าเป็นเท่าไหร่และให้เราไปแปลงเป็นความถี่พอแปลงเป็นความถี่ปุ๊บก็จะได้คำตอบเรียบร้อยแล้วดังนั้นเรามาหาคาบกันว่าคาบจะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับก็จะได้ว่าจากตรงนี้เรารู้แล้วว่าความสัมพันธ์มันเป็นยังไงนะครับก็คือเมื่อเวลาผ่านไป2วินาทีซึ่ง2วินาทีนี้ไม่ใช่คาบนะตัวนี้ไม่ใช่คาบนะครับไม่ใช่คาบนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือแค่เวลาที่ผ่านไปเพราะถ้าเกิดมันจะเป็นคาบเฟสจะต้องเปลี่ยนไป360องศาแต่ข้อนี้เนี่ยเฟสไอ้ตัวนี้มันเฟสมันเปลี่ยนไปแค่180องศานั่นเองแล้วเรามาเทียบบัญญัติไตรยางศ์กันครับก็จะได้ว่าเมื่อเวลาผ่านไป2วินาทีอันนี้คือเข้าสู่ขั้นตอนเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับเราจะได้ว่า เฟสที่เปลี่ยนไปเนี่ยมีค่าอยู่ที่180องศาถูกไหมครับ จากนั้นเราจะได้ว่าแต่เรารู้นี่ว่าถ้าเกิดสมมติเฟสเปลี่ยนไป360องศาเนี่ยมันจะเทียบเป็นเวลาเท่ากับ1คาบพอดีเป๊ะเลยพี่ก็ใส่แบบนี้เลย เฟสที่เปลี่ยนไป360องศานะครับเทียบย้อนกลับว่าถ้าเกิดสมมติว่าเวลา2วิเนี่ยเฟสเปลี่ยนไป180แล้วถ้าเกิดอยากให้มันเปลี่ยนไป360ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ซึ่งบางคนก็จะคิดในใจออกแล้วถูกไหมครับว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะก็จะได้ว่าแต่พี่ทำตรงๆแล้วกันนะครับก็จะได้ว่าเวลาตัวนี้ก็จะเท่ากับคาบเลยถูกไหมครับและจะมีค่าเท่ากับ2คูณ360แล้วก็หารด้วย180ถูกไหมครับอันนี้คือเทียบแบบตัวยางเนาะก็จะได้ว่าปึ๊บปึ๊บเราจะได้ออกมาว่าไอ้เวลาตัวนี้มันจะกลายเป็นคาบและซึ่งมีค่าอยู่ที่4วินาที ถูกไหมครับแต่ยังเอาไปใช้ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราจะเอาไปใช้ในสูตรนี้เนี่ยเราต้องหาค่าของไอ้ตัวความถี่ให้เจอซึ่งก็จะได้ว่าคาบกับความถี่เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันโดยตรงเลยถูกปะก็จะได้ว่าความถี่เท่ากับ1ส่วนคาบถูกไหมครับ ใช่ปะก็เลยจะมีค่าเท่ากับ1ส่วน4นั่นเอง นะครับหรือ 0.25 เฮิรตซ์ โอเคไหมครับ ปึ๊บโอเคหัวพี่หลบนิดนึงเนาะดังนั้นเนี่ยสิ่งต่อมาก็คือเราได้ค่าของความถี่เรียบร้อยแล้วเราก็เอาค่าของความถี่เข้าไปแทนได้เลยถูกไหมครับก็จะหาความยาวคลื่นได้แหละก็เลยจะได้ว่าค่าของความเร็วสิ่งสุดท้ายที่ต้องระวังดีๆนะครับก็คือเขาให้ค่าของความเร็วมาอยู่ในหน่วยของอะไร อยู่ในหน่วยของเซนตินั้นเปลี่ยนหน่วยดีๆนะครับเพราะถ้าเกิดน้องไม่เปลี่ยนหน่วยเนี่ยมันอาจจะทำให้น้องตอบผิดได้นะครับเพราะว่าข้อนี้เนี่ยพี่อยากจะให้ตอบอยู่ในหน่วยของเมตรหรือตอบในหน่วยเซนก็ได้เดี๋ยวเราจะทำให้ดูทั้งคู่เลยแล้วกันนะครับก็จะได้ว่า v ของเราก็คือ15พี่ก็เปลี่ยนเซนติก็คือคูณ10กำลังลบ2เข้าไปถูกปะก็จะเท่ากับ1ส่วน c แล้วก็คูณกับค่าความยาวคลื่นเลยนะครับเราเลยจะได้ว่าค่าความยาวคลื่นของเราจะมีค่าอยู่ที่60คูณ10กำลังลบ2เมตรนะครับซึ่งก็คือ 0.6 เมตรนั่นเอง หรือจะเท่ากับ60เซนติเมตรก็ได้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่โจทย์ถามครับเขาถามอยู่ในหน่วยของอะไรนั่นเองนะครับจบข้อนี้ตอบที่60เซนติเมตรหรือว่า 0.6 เมตรนั่นเองอันนี้คือความยาวคลื่นของเรานะครับโอเคไหม ก็จบไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะอธิบายเยอะนิดนึงกับเรื่องคลื่นเนาะเพราะว่าเรื่องคลื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายๆคนมีความเข้าใจค่อนข้างผิดนะครับสุดท้ายที่จะย้ำก็คือเวลาคลื่นเคลื่อนที่คือสมมุติจากนี่ไปนี่ก็คือวิ่งตรงๆแบบนี้เลยนะครับถ้าเรามองคลื่นเนาะแต่ถ้าเกิดเรามองอนุภาคก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนั่นเองโอเคไหมครับ โอเคก็หวังว่าน้องจะได้ประโยชน์จากคลิปวันนี้นะครับอย่าลืมไปชวนเพื่อนๆน้องมาดูนะครับและครั้งหน้าถ้าเกิดสมมติพี่อัพคลิปใหม่อย่าลืมเอาโจทย์ไปลองทำดูก่อนนะครับก่อนที่จะมาฟังพี่อธิบายเนาะเพราะมันจะเป็นประโยชน์กับน้องมากกว่านะครับแล้วเจอกันครั้งหน้าครับฝากเอาเพื่อนๆมาดูด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันครั้งหน้าครับ